ครับผมเรามาเริ่มต้นข่าวแรกในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาทางด้านภาษาอังกฤษกันนะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดการประชุมเสวนาระดมความคิดเห็นการปฏิรูปการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับ นายจาตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดการประชุมเสวนาระดมความคิดเห็นการปฏิรูปการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อพิจารณาร่างแนวปฏิบัติตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการโดยมีผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการเข้าร่วมการประชุม สำหรับการประชุมเสวนาในครั้งนี้ได้หารือเพื่อพิจารณาร่างแนวทางการปฏิรูปการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่ถือเป็นส่วนสำคัญที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษาเพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและเป็นพื้นฐานสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศไทย ซึ่งตั้งเป้าจะปรับวิธีเรียนและเปลี่ยนวิธีการสอนภาษาอังกฤษให้เป็นธรรมชาติเน้นการสื่อสารทักษะการฟังและการพูดก่อนที่จะอ่านและเขียนทั้งนี้โรงเรียนจะต้องมีการพัฒนาบุคลากรครูให้มีความสามารถในการสอนอย่างมีมาตรฐานที่เท่าเทียมกันครับ
ภาษาอังกฤษก็ ในโลกยุคปัจจุบันก็ยิ่งมีความสำคัญทั้ง เครื่องมือที่จะเรียนรู้ข้อมูลสำคัญกำหนดให้ใช้กรอบอ้างอิงทาง Common European Framework of Reference for Languages เรื่องการจะ ปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเนี่ยมีการ ประชุมเสวนากันมาหลายครั้งนะครับโดยผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายได้มาช่วยกัน ระดมความคิดเห็น จนกระทั่ง ก็ได้เป็นข้อสรุปและเสนอผมให้ประกาศเป็นนโยบาย ปรับปรุงการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ของกระทรวงนะครับ ในวันนี้เนี่ย ทางสพฐ.จัด แนะนำ ประกาศนี้แล้วก็กำลังเตรียมยกร่าง แนวปฏิบัติ ของสพฐ.เพื่อให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกส่วนนะครับทั้งตัวสพฐ.เองสำนักงานเขตพื้นที่ ผู้อำนวยการโรงเรียนหรือครู ได้ทราบถึงแนวปฏิบัติ แต่ว่าวันนี้ก็ต้องการมารับฟังความเห็นเพื่อประกอบการทำ แนวปฏิบัตินะครับ นโยบายและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการสอนภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนภาษาอังกฤษครั้งใหญ่ นะครับคือ ใช้ แนวหรือกรอบในการ ในการ ศึกษาหรือการเรียนภาษาของ ของ ยุโรป แต่ว่าอันนั้นที่สำคัญ คือสาระของมัน ก็คือการที่จะเรียนให้มีการเรียนการสอนภาษาตามกระบวนการเรียนภาษาของ ของมนุษย์ตามธรรมชาติ คือเรียนจากการ ใช้ภาษา และเรียนเพื่อใช้ ภาษา นะครับเรียงลำดับจากการ ฟังพูดอ่านเขียน และเน้นที่การใช้นะครับ เพราะฉะนั้น แนวแนวปฏิบัติแบบนี้หรือนโยบายแบบนี้หรือแนวความคิดแบบนี้จะต้องนำไปสู่การปรับทั้งในเรื่องหลักสูตร การเรียนการสอน สื่อการเรียนการสอนหนังสือต่างๆและสื่ออิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งการวัดผลประเมินผล ต้องมาเน้นที่ เรื่อง การ เรียนการสอนเพื่อการสื่อสารนะครับ สิ่งที่มาระดมความคิดกันในวันนี้ต้องการให้ เกิดผลทางปฏิบัติ อย่างน้อยเป็นขั้นเริ่มต้นหรือทำกันเป็นบางส่วน ในโรงเรียนต่างๆตั้งแต่ต้นปีการศึกษาที่จะถึง นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์มันก็จะยากหน่อย ก็คือต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายผู้รับผิดชอบทั้งหลายมาช่วยกันออกความคิดว่า จะเตรียมการอย่างไรเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนนะครับ จะเตรียมการอย่างไรจะเตรียมห้องเรียนอย่างไรการเรียนการสอนตามแนวความคิดแบบนี้เนี่ยจะต้องเป็นการเรียน ต้องเพิ่มการเรียนให้เข้มข้นขึ้น ต้องเปิดโอกาสให้เด็กที่มีความพร้อมโรงเรียนที่มีความพร้อมมีวิชาสนทนาให้ได้มากขึ้น มีการเรียนที่เข้มข้นขึ้นรวมทั้ง สามารถจะทำให้โรงเรียนที่มีความพร้อมและเด็กมีความสนใจสามารถเพิ่มเวลาชั่วโมงเรียน สำหรับเรียนภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย ได้จริงๆได้เกิดขึ้นแล้วในโรงเรียน หลายๆโรงเรียน ทั้งบางโรงเรียนเพิ่มคาบเรียนจาก สัปดาห์ละสี่คาบเป็นหกคาบก็มีนะ บางโรงเรียนก็มีวิชาสนทนาอยู่แล้วบางโรงเรียนมีการสอนเข้มข้นมีชมรมภาษาอังกฤษมีค่ายฤดูร้อนซึ่งซึ่ง ขณะนี้สพสกำลังจะทำให้ดูว่าจะมีค่ายเรียนภาษาอังกฤษแบบเข้มข้นตั้งแต่ สองถึงสี่ สัปดาห์จากเดิมทำกัน สามถึงห้า วันนะครับ สิ่งเหล่านี้มีการทำกันอยู่แต่เราต้องการทำให้เป็นทั้งระบบ และก็ทำให้เกิดความเข้าใจร่วมกันว่าการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแบบที่เน้นให้ท่องศัพท์แล้วก็เน้นเรื่อง ไวยากรณ์โดยไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับการใช้ แล้วก็เรียนกันไปสิบเป็นสิบปีไม่มีวิชาสนทนาเลยเนี่ย เป็นการเรียนที่ล้มเหลวนะครับและไม่ได้ผล เนื้อหาสำคัญอีกอย่างหนึ่งของนโยบายและแนวปฏิบัตินี้ก็คือ จะยอมรับความแตกต่างของโรงเรียนโรงเรียนต่างๆอาจสอนไม่เหมือนกันทำไม่เหมือนกันและได้ผลไม่เหมือนกันซึ่งเป็นความเป็นจริงอยู่แล้วในปัจจุบัน จากนี้ไปก็จะมีโรงเรียนที่สอน ต่างๆกันไปเพราะว่ามีโรงเรียนบางส่วนที่มี English Program นะครับมี อี พี มี เอ็ม อี พี อยู่มีโรงเรียนนานาชาติซึ่งก็สอนภาษาอังกฤษ อย่างเข้มข้น กับโรงเรียนจำนวนโรงเรียนจำนวนหนึ่งซึ่งมีจำนวนไม่น้อยที่มีครูต่างชาติอยู่ ครูที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ดี แต่ก็อาจจะมีการเรียนการสอนที่ไม่ถูกวิธีไม่ถูกไม่ถูกหลัก และไม่ได้ผล กับโรงเรียนส่วนใหญ่ซึ่งไม่มีครูต่างชาติแล้วก็ครูอาจจะไม่มีความพร้อมซึ่งก็จะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงโดยอาศัยสื่อโดยอาศัยหนังสือเรียนที่ที่เหมาะสมยิ่งขึ้น สอดคล้องกับแนวความคิดนี้มากขึ้นแล้วก็ปรับปรุงวิธีการเรียนการสอนซึ่งเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนในโรงเรียนต่างๆก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าต้องการให้ได้มาตรฐานที่ ดีขึ้นมีคุณภาพที่สูงขึ้นไปพร้อมๆกัน